ท่านพ่อบุญธรรมข้าไม่ไป ในเมื่อพี่ใหญ่ตัดสินใจแน่วแน่อย่างนั้น ข้าก็ ลาพี่ใหญ่ก่อนละ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ท่านพ่อบุญธรรม โชคดีนะพี่ใหญ่ รักษาตัวด้วย
โชคดี โชคดี อืม <laughs>
เฮ้ย
ไม่มีเลยไม่ต้องเป็นห่วงไว้พ่อจะหาอาจารย์เก่งๆมาถ่ายทอดวิชาให้ว่าไงฮะพอใจไหมลูกฮะพอใจไหม
อืมเขาอยากเป็นคนเก่งเก่งที่สุดในโลกด้วยนะคะ
เออ อ่าได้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 ลูกพ่อเก่งที่สุดในโลกอยู่แล้ว
คารวะท่านอ๋อง
โอ้โห หายหน้าไปนานแล้วนะเรา
เรียนท่านอ๋อง เพื่อตามหาดาบฆ่ามังกรข้าจึงออกตระเวนสืบข่าวของเจซุนไปทั่ว
เรื่องดาบไม่ใช่เรื่องใหญ่ ข้าอยากรู้ว่าเมื่อไรงานกวาดล้างยุทธภพมันถึงจะสำเร็จเสร็จสิ้นไปกันสักทีหนึ่ง
ท่านอ๋อง เส้าหลินคุลุนงอใบคงทงบูตึง ทั้ง5สำนักแล้วก็ยังมีพวกสำนักอื่นๆอีกมากมายรวมทั้งพรรคเหยี่ยวฟ้าด้วย ล้วนทุ่มกำลังเอาตามล่าตัวเจียซุน10 ปีมาเนี่ยฆ่าฟันกันตายไปไม่รู้มากมายเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
ยังไม่พอ ข้าต้องการให้พวกมันหมดไปจากโลกนี้ทันที
ข้ากำลังพยายามอยู่
เสียงคุณเจ้าถ่วงเวลามานานพอแล้วนะ
ท่านพ่ออย่าโมโหนะคะไว้ข้าโตเมื่อไหร่ข้าจะช่วยท่านพ่อจัดการพวกคนชั่วนั่นเองค่ะดีไหมคะท่านพ่อ
<laughs> ดีลูกดี
ฮะ ท่านพ่อครับท่านแม่ดูนั่นสิมีเรือ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
อยู่นี่
ลูกพี่ดูโน่นสิมีแพลอยมา
นะมีคนด้วยใช่ป่ะ
นั่นสิฮะนั่น
แล้วก็แล้วรีบไป
ทางนี้
ไปแล้วช่วยกัน
พวกเราอยู่นี่ทางนี้
ไปเอา
อยู่นี่
ทางนี้ เอ๊ะท่านแม่ดูโน่นสิ
พักเหี่ยวฟ้านี่
จริงด้วยกำลังสู้กันใหญ่เลยนี่นะ
รีบเข้าไปดูกันเถอะ
เออ
นี่เป็นเรื่องภายในพรรคของเราใครจะไปเกี่ยวข้องถอยไป
สุริยันจันทราเหี่ยวฟ้าปรากฏอาคีศักดิ์สิทธิ์ชุบชีวิตผู้คน ไม่ทราบผู้อาวุโสสังกัดตึกใดคะ
หัวหน้าตึกเชียนมวยชิงหลงเฉินหลงล้วนอยู่ที่นี่ขาดแต่หัวหน้าตึกจือไว้
พี่ใหญ่ข้าเองนะสู้ๆไงล่ะ
เฮ้ยหยุดก่อน
อะไรนะเดี๋ยว
ขอเวลานอกแป๊บนึงน้องสาวข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เราหยุดก่อนหยุด
หยุด
ใช่เปล่าใช่เปล่า
จ้องไว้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 
ฮะ คุณหนูข้าไปกูซิวคารวะคุณหนู
หัวหน้าแปะ
ใช่
สิพี่ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเสียงนี้
สิพี่ใหญ่
เอา
อ๋อ
น้องห้าดิ
พี่ห้า
น้องห้า
พี่ห้า
สิพี่ใหญ่
ห้า
สิพี่ใหญ่
พี่ห้า
สิพี่ใหญ่
น้องห้า
น้องเจ็ด
พี่ห้า
น้องเจ็ด
พี่ห้า
นี่เจ้าจริงๆด้วยเนี่ย
น้องห้า น้องห้า
ข้าดีใจเหลือเกิน
น้องห้า น้องห้า10 ปี 10 ปีเต็มๆ ที่พี่ไม่ได้เจอเจ้า
พี่ใหญ่
สู้ๆเจ้าจริงๆอ่ะเป็นเจ้าจริงๆด้วย
พี่ใหญ่ท่านสบายดีเหรอ
ก็ดีอยู่10 ปีมาเนี่ยนะพี่ตามหาเจ้าแทบตายอ่ะขอบคุณสวรรค์ ในที่สุดเจ้าก็กลับมา
มาทักท่านลุงเร็วเข้า
อ๋อท่านลุงครับ
สู้ๆแล้วเด็กคนนี้
ลูกชายข้าเองค่ะ เขาชื่อบอกกี้
โอ้ ไม่เจอกัน10 ปีจะมีครอบครัวแล้วเหรอเนี่ย
พี่ก็คงจะมีลูกเป็นขโยงแล้วสิ
ข้าเหรอ เฮ้ยเรื่องมันเศร้าอย่าไปพูดถึงมันเลยวิเศษจริงๆจะกลับมาอย่างนี้ ท่านพ่อน่ะ คงจะต้อง ดีใจมากๆแน่ๆเลยนะเนี่ย แถมยังหนีบเอาหลานชายตัวเบิ่มมาฝากอีกด้วยท่านพ่อได้ยิ้มปากฉีกถึงใบหูแน่เลยครับ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อ๋อสู้ๆจ้ะมานี่เร็วมาทักทายศิษย์พี่ใหญ่ก่อนสิ
อืมค่ะ ไปลูก
สู้ๆ
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ
มาข้าจะแนะนำให้นะ นี่ศิษย์พี่ใหญ่ของข้าทรงอิวเกียนั่นน้องหกขึงลี่เต็งนั่นน้องเจ็ดมกเซียกก
สวัสดีค่ะพี่ใหญ่น้องหกน้องเจ็ด
นางคือ
นางคือเมียข้าหึงสู้ๆนั่นลูกชายข้าเตียบอกกี้ ฮะ
เสร็จหรือยัง
โอ้ย
นี่ไม่ใช่งานวันพบญาตินะทำกันแบบนี้
ไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร
สายหัวจื้อแห่งคุณลุ้นสวรรค์มีตาจริงๆให้ข้าได้มาเจอเจ้าถิ่นนี่ เตียช่วยสัวเจ้าโจรถอยเจียซุ่นตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนที่เจียซุ่นมันบุกเกาะเฮงปัวสัวไปชิงดาบฆ่ามังกร ได้ทำร้ายผู้คนไปมากมายรวมทั้งศิษย์ขุนลุ้นของข้าด้วย เตียช่วยสัวผู้คนในยุทธภพก็รู้กันทั้งนั้นว่าเจียซุ่นน่ะพาเจ้ากับนางมารหึงสู้ๆไปด้วยและถ้าเจ้าบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ <laughs> ข้าตายเขาก็ไม่เชื่อ เจ้าไม่ยินที่ข้าถามหรือไงเตียช่วยสัวบอกมานะว่าเจียซุ่นมันอยู่ที่ไหน
โจรร้ายเจียซุ่นที่ฆ่าคนไปผักปลาเนี่ยตายไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วนะ
เจียซุ่นตายแล้ว
ถูกต้อง ในวันที่ข้าคลอดบอกกี้ เขาเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา จะลงมือทำร้ายพี่ช่วยซัว แต่พอได้ยินเสียงร้องของบอกกี้เข้าก็เกิดหัวใจวาย
สู้ๆเป็นคนฉลาดนางคงจะหมายถึงเจียซุ่นคนที่อำมหิตได้ตายไปแล้ว หรือแต่เจียซุ่นคนที่กลับตัวแล้วต่างหากล่ะ
ฮะเตียช่วยสัวเจะพูดสิ ให้นางมานั่นพูดข้าไม่เชื่อหรอกเจ้าต้องพูดเอง
โจรร้ายเจียซุ่นนั่นได้ตายไปแล้วจริงๆนั่นแหละ ท่านแม่พ่อบุญธรรมไม่ใช่คนชั่วนะพ่อบุญธรรมยังไม่ตายท่านแม่ถ้าพ่อบุญธรรมยังไม่ตายนะ
บอกกี้
ท่านแม่ ท่านแม่ทำไมถึงบอกพ่อบุญธรรมตายล่ะพ่อบุญธรรมยังไม่ตายนะท่านยังอยู่นะ
ผู้ใหญ่คุยกันห้ามเด็กมาสอนนะ เขาหมายถึงเจ้าโจรร้ายเจียซุ่นไม่ใช่พ่อบุญธรรมของเจ้าซะหน่อย
เจ้าหนู เจียซุ่นเป็นพ่อบุญธรรมของเจ้าใช่ไหม เขาอยู่ไหนอะ
ข้าไม่บอกหรอก
<laughs>
ท่านแม่ ท่านพ่อ ข้าขอโทษนะ